อ่าเกมนี้เนี่ยถ้าเราดูจากฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นฮีโร่ขาตายนะครับ แล้วก็ฮีโร่ขาตายเนี่ยมันต้องเจอกับไอตัวนี้ ตัวที่เพิ่ง buff มาเลยก็จะเป็น Volkath นะครับคือถ้า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ปามือโดนเนี่ยรับรอง กลับบ่อแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อะไรเนี่ย Volkath อ้าวกูชนตัวอะไรวะเจอเซฟิล่าหรอเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะครับผม ulti เซฟิล่าเนี่ยมันมันหายจาก map แป๊บเดียวเองนะครับ เราขี่ม้าเป็นชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นม้ากันนะครับ มาครับผมเกมนี้เรามาเจอกับเซฟิล่า offlane นะ ผมก็ไม่อยากเจอหรอกนะเซฟิล่า offlane เนี่ยทำไมมันไม่เอา offlane มาเจอผม แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย โล่ทองหมดเลยนะครับผมก็โดนม้าผมอยู่ดีนะ เพราะว่า patch นี้ม้าผมมันมาจริงๆ จากที่ผมไม่ค่อยได้เล่นม้านะนั่นผมต้องเปิดใจให้มันจริงๆไป่ะ เราไปดูแนวทางการเดินเกมของม้ากันนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อืมเลเวลหนึ่งผมจะอัพสองก่อนละกันนะครับ ผมว่าผมอยากได้ kill อ่ะผมออกดาบมาก่อนละกันนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกดาบมาก่อน
Chiến đấu để bảo vệ.
เฮ้ถ้าเราเลเวลสองก่อนเนี่ยผมบอกเลยโดนผมกดแน่นอนนะครับ ไอเซฟิล่านะ ไอพวกเล่นฮีโร่แปลกๆ offlane นะผมชอบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้ามันถ้ามัน ถ้ามันตายเยอะมันก็จะโดนทีมด่านะครับ โอ้แต่แม่งเลเวลหนึ่งเราต้องยอมมันก่อนวะ มันระยะมันไกลกว่านะครับ ขอยอมก่อนแล้วกัน ผมใจยังไม่สู้นะ ขอเลเวลสองแล้วกัน
Lạc thần, rồi ta sẽ tìm được nàng.
โอเคเลเวลสองละ มาดิ มาดิ โดนนะ โดนนะ ทีนี้ต่อไปออกเป็นรองเท้านะครับ ทีนี้ผมอยากออกเป็นเจาะเกาะเลยนะ แรง เอาแรงต้นเกมเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ยป่าไม่เคยจะโดนเลยอ่ะ skill ผมอ่ะ ผม skill ไม่แม่นจริงป่ะ ให้ซัมซุงกดกูนะก่อน ผมว่าผมสู้ได้นะ ถ้าปลาโดนอ่ะ แรงเป็นชั่วโมงเลย เฮ้ย skill สองทำไมผมปายากจังเลย skill หายไป เอ้ยศัตรูหายไปนะครับ ทีมหาย
ศัตรูหายไปแล้ว
มันน่าจะไปเติมกลางนะครับ เราเราเราจะรีบไปเติมนะครับ ติดอ่านอีกแล้ว
ศัตรูบุกป่าเราแล้ว
ไม่โดน ไม่โดน
Quên dọc giang sơn.
เดี๋ยวผมขอแท็กหมดเลยแล้วกัน เมดมาไม่ทันแล้วนะครับ เราจะลงไปล่างต่อ เดี๋ยวเราลงไปล่างเสร็จเนี่ยเราก็ไปเติมตรงมังกรนะ offlane นะครับ เคลียร์แล้วก็เติมนะ
Mạng dân lành.
เข้าเลเวลสี่ละ ผมไม่น่าเอาได้ว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผม skill สองไม่แม่นเลยว่ะทำไมวะ ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นโบเคนนะครับ เอา damage ก่อนแล้วกัน ทีนี้ฝั่งตรงข้ามตัวบางเฮ้ย ช็อตนี้ผมต้องมาแล้ว skill สองผมมันเร็วแปลกๆว่ะ
Chiến đấu để bảo vệ.
ไม่ได้อะไรเลยไปดีกว่า ไปดีกว่าครับไปขโมย buff ฟ้าเขาดีกว่า โอเคเซอร์ฟิล่าขึ้นบนนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เราขโมย buff ฟ้าเขาเลยนะ skill สองผมใช้ไม่โดนเลยอ่ะ ถ้า skill สองโดนน่าจะโหดมากเลยครับม้า เอาให้หมดอะตอนเนี้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยเซฟิล่า quad kill เลยเหรอ มันเกินไปเปล่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่แม่นเรื่อง damage ด้วยนะครับ
Rồi ta sẽ tìm được nàng.
มาดิ ไม่รอดนะครับอย่างนี้ จังหวะนี้คุยกับบอนะครับจาน คุยกับบอนะครับจาน ดูเพื่อนเราบอกม้าโหดจัดเรื่องจริงครับ ตัวมันโหดนะแต่คนเล่นไม่โหดอ่ะดิ อ่าม้าเนี่ยผมไม่แม่น skill สองอะมันอะ skill สองมันแบบ คือถ้า creep ตายมันก็ได้ไหลแหละ แต่ผมไม่แม่นเรื่อง damage มันนะครับ
รวมตัว
มาติยังวะ
Vì sinh mạng dân
ป้อม เลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมจะไล่ไม่ให้มันได้ creep นะครับ
รวมตัว
แล้วก็ทำเป็นปลาโอเค มันจะไม่ได้คลิปนะ แค่เราไปช่วยเพื่อนเอา ไปเลยล่ะ อืม ตอนนี้เราเล่นกลางน่าจะได้อยู่นะครับ ผมขอแค่ตัวเองปามือโดนนะ ผมไหลยาวๆเลย อ่ารอมันพุ่งก่อน เออ นี่ แล้วก็ลั่นเลยครับ จังหวะนี้ลั่นยาวเลย บอกแล้วไอ้พวกขาตายอ่ะผมชอบ ผมชอบ
ป้อมเลน Dark
หมูต้องลงว่ะทุกคนไม่งั้นตาย เฮ้ยมันรอดเหรอ โอ้ยอะไรครับ ได้ป้อมบนแต่เสียป้อมล่าง เหมือนจะคุ้มนะ ได้ป้อมหรือเปล่า ไม่ได้ป้อมด้วยดิประเด็น
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ได้เปล่าเฮ้ยได้อยู่ครับ ก็คุ้มอยู่ อ่า ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นโอมิอาร์มเลยนะครับ เราจะเน้นแรงนะม้าเรา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นี่แน่ โดนแน่ แกโดนแน่ ขอแค่ปามือโดนนะครับ ขอแค่ผมจับมือโดนเท่านั้นแหละ skill สองโคตรยากเลย รู้สึก skill ยากกว่าฟอร์เรดิก
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
รวบตัว
จังหวะนี้จริงๆ
โจมตี
ผมอยากเล่นนะ แต่เพื่อนเราไม่อยู่ว่ะ ไปดีกว่า
Thắng không kiêu, bại không nản.
skill สองมันเร็วเร็วแปลกๆว่ะ ผมไม่ชินเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาไหม ไม่น่ามานะ น่าจะอ้อมนะ ระดับนี้เคเลนบน
โจมตี
พี่กบๆไม่รอดครับ อย่างนี้รอดยาก อย่างนี้รอดยากครับ อย่างนี้รอดยากครับ อย่างนี้รอดยาก รอดยากโฟเยตเป็นไง มันก็ไม่โคตรโหดอ่ะทุกคน เชี่ยฮีโร่ขาตายนะ รับรองร้องไห้นะครับ carry ไม่มีที่ยืนเดี๋ยวเราตีป้อมไปเลย carry ไม่มีที่ยืน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่มี ulti ว่ะ
ถอย skill ult skill
ไม่มี ulti เราถอยดีกว่า
ยังไม่ถอย
เดี๋ยวไปทำล่างต่อ
Lạc thần,
มันต้อง หันหน้าไปหรอมันจะแบบโดนแม่นขึ้นอ่ะ
rồi ta sẽ tìm được nàng.
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ เกี่ยวปะ ไม่น่าเกี่ยว ผมว่าต้องเล็งดีๆแหละ หันหน้ามันก็ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน อุ้ยทันเป้า ทันเป้า ทันเป้าวะ ใช่เหรอ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
มาดิ มันต้องอันตีอ่ะ ไม่อันตีตายนะ ไม่อันตีตายนะ อันตีก็ตายจ้ะ
Đây, cuộc chiến.
<laughs> ไม่มีหลัง มันโมโหนะ หมั่นไส้มันนะ ต้นเกมมันมันตอดผมไง อันนี้คือแบบใช้อารมณ์เล่นแล้วนะ ต้นเกมมันตอดผมไง ผมหมั่นไส้มันว่ะ มันฟิกด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่ฟิกก็ตุยนะ ตอนนี้ เลนดันหมดแล้ว ผมแทบไม่อยากจะทำเลนเลย ผมอยากจะไฟรัวๆเลย แต่เพื่อนเรา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซ้อนเพื่อนเราน่าจะได้อยู่ครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปซ้อนไหวอยู่ โอ้ แต่เพื่อนจะยื้อให้เราถึงไหมประเด็น อย่างนี้ก็ อย่างนี้รอดยากครับ โอ้ยไม่ได้เหตุแก๊ก อย่างนี้รอดยาก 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 อุ้ยผมโอ้
Chưa kết.
โอ้จังหวะที่พลาดเดี๋ยวเราจะจะไปช่วยเพื่อนเอา dark นะ แปดนาทีละ
Chiến trường thẳng tiến.
ไปเล่นกับ เพื่อนดีกว่า เวลาเล่นมาผมแทบไม่อยากจะไปเคลียร์เลนเลย
โจมตี Dark Slayer
มันอยาก fight รัวๆเทลร้องไห้อะผมบอกเลยถ้าถ้าผมแบบได้ขึ้นมา
Quét dọc giang sơn. Lạc thật, rồi ta sẽ tìm được nàng.
เราเคลียร์เลนก่อนแล้วกันครับ
Dậy. Cuộc chiến
You have been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้นาคอสเดี๋ยวมึงโดนกู ulti อย่าให้เพื่อนตายโอ้แล้ว ulti ช้านะ
Kill. Shut down.
อ้าวเกมเหมือนจะเปลี่ยนเล็กน้อย แต่เพลงเราได้แต่ไม่น่าไหว
เรียก Dark Slayer
เพื่อนเราปล่อย dark กลางแล้วครับกลางไม่น่าแตก
Has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมเกิดไม่ทันว่ะ
Been defeated.
มันนี้นาคอสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงจะโดนกู
Chiến trường thẳng tiến.
หาตังค์ก่อนทุกคนผมจนละ ถึงเงินจะหนึ่งแต่รู้สึกว่าเงินช้าแต่แล้วเหมือนจะเล่นต่อว่ะ แล้วเล่นต่อเราก็ไปดีครับ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
มึงเฮียอะไรบูลามาดิ ดักกูเหรอไอ้สัส ดักกูเห รอกูดักคืนมั่งเป็นไงล่ะ
Lớn nhanh như thổi.
แล้วทำเว็บต่อ
Quét dọc giang sơn.
skill สองแอนิเมชันมันช้านะแต่ก็รู้สึกว่าแต่อย่าปรับนะอย่าปรับโหดกว่านี้นะไม่งั้นจะโกงกว่านี้อีก ชิ้นต่อไปเรามีดาบแดงนะครับไม่ใช่เราออกดาบแดงนะ
โจมตี
บวกอย่างเดียวครับเราเล่นม้าเนี่ย
Chiến lại không phải kết thúc từ sinh mạng nhân
ไอเทลร้องไห้ไปนะเทลจ๋า เทลร้องไห้ไปนะจ๋าเทล ลงม้าดีกว่าครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้กลางนะ แต่มันน่าจะวาพุ่มแหละผมว่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แต่เอากลางดีกว่า
รวมตัว
อืม ไม่ได้ว่ะทุกคน ไปแล้วด้านล่างดีกว่าครับ เทลร้องไห้ขี้มูกโป่งแน่นอนเกมนี้ ไอพวกขาตายนะผมบอกเลย
Chiến đấu để bảo vệ.
ลิงเดาเดอะเบาหยี
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตี
มาดิเอากูเหรอกูแค้นสุดด้วยไม่สนใจด้วย
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ผมโฟกัสนาคอสเป็นหลักเลยมันดักผม แก้ไปยังไงต่อดีจริงอยากได้มังกรกับ
Thắng không kiêu,
ดาร์กนะ
bại không nản. Hey! Quen dọc giang sơn.
เดี๋ยวผมไปเคลียร์บนก่อนแล้วครับ
Dark Slayer ยังไม่เกิด ถอย
skill สองแอนิเมชันมันช้า เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนเอา dark ไหมเพื่อน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Lạc thần, rồi ta sẽ tìm được nàng.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
มองไม่เห็นวะ
Quen dọc giang sơn.
ระวัง Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
Chiến đấu để bảo vệ.
ดิงดาวเดอะเบาหยี
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Chiến này phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
รวมตัว
โอ้ดอก โอเคโอ้ยอ ย่าอย่าดูดไอเทล
Your team has destroyed a tower.
อะไรไอ้แก๊กดูดเหรอดูดเหรออยากดูดเหรอดูดดูดดาบกูไหมล่ะดูดดาบกูไหมดูดดาบกูไหม
Enemy has been defeated.
แต่เทลฟรีว่ะทุกคน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ แม่งมันไปแล้วโอเคเพื่อนเราน่าจะรอดก่อนนะรอ skill ก่อน ไปปล่อยมันไปเถอะ
ถอย
ปล่อยมันไปเถอะ มันวิ่งเร็วจังวะ
Thắng không kiêu, bại không nản.
ผมมีเคียวนะผมเลยกล้าเล่นอ่ะโอ้โหแต่ก็เกือบตายว่ะ แล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
โจมตี
Sức mạnh ngàn xưa trỗi dậy.
ไปไหนดีเดี๋ยวไปทำเว็บล่างนะครับ เดี๋ยวไปทำเว็บล่างเพราะว่าโอ้ผมต้องออกดาบใหม่หน่อยวะ ออกดาบใหม่หน่อยแล้วกัน
Lạc thần, rồi ta sẽ tìm được nàng. Hey, quen dọc giang sơn.
ไอเทลมัน โอ้ยโหมือลั่น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปดีกว่า
Kết liễu, sức mạnh ngàn xưa trỗi dậy.
มือลั่นทุกคนจังหวะนี้ไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
โอเคหายาเตะตายผมไม่มีตีด้วย
skill ultimate ยังไม่ พร้อม
An enemy has been defeated.
แจ็คจังหวะนี้ไม่น่ารอดบายบายจากแจ็ค
Double kill!
Chiến đấu để bảo vệ.
ใครที่แบบปลาโหดๆ step โหดๆเนี่ยคือแบบ skill สองไปแล้ว creep ตุยแล้วเราก็ชิ่งต่อได้อะไรอย่างนี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไอ้ดาร์กจะเกิดว่ะ
Chiến này cần phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
ไก่ กุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวไปรอซ้อนบนบนบนน่าจะโดนนั้นแหลมขนาดนี้แหลมเป็นเข็มเลย รอดอยู่
Dark Slayer ยังไม่เกิด
กูดาวเราเท่าไหร่วะสิบ ห้าขออะไรแล้วกัน
Thắng không kiêu, bại không nản.
โอ้ย skill สอง auto อืม
Lớn nhanh như hổ.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จริงๆเราเปิด dark ได้เลยนะ
รวมตัว
โอ้ไม่ถึงว่าไกลเกินอะ ไม่สนครับไกลแล้วไงอะเกินใจนี้นี้ปะล่ะเกินใจนี้
An ally has been defeated.
นี้ เกินใจนี้นี้ปะล่ะ
Onslaught.
เกินใจนี้นี้ปะล่ะไกลแล้วเกินใจนี้นี้บ้าผมถาม เป็นไงครับทุกคนโหดปะไอหมา
Quad kill.
นี่เกินใจนี้ปะล่ะฝั่งนู้นคอร์สแล้วก็คอร์ส
Your team has destroyed.
เอ็กซ์คิวโชว์ไปทีนึง ก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่นม้านะครับ ตัวแม่งโคตรโหดเลยผมบอกเลย คือถ้าใครเป็นฮีโร่ขาตายนะ แบนม้านะครับ ถ้าอยากเล่นทงเล่นเทลอะไรเงี้ยนะแบนม้านะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือฟันยันบ่อยังได้นะตัวนี้ เชีย โอเค อีกดาวเดียวเราจะขึ้นคอนละ โอเค เอ็ม วี พี เกมนี้ นี่นะครับ ไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ damage ก็สร้างไป สามสิบสอง นะครับผม